สวัสดีจ้ะยาย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ะโอ้ดูปากสิ <laughs> วันอะไรวันนี้วันอะไร
วันนี้วันสงกรานต์
วันสงกรานต์เนาะ อะไรอยู่ติดหัวครับ
ออกมา
<laughs> วันนี้ทำอะไรวันนี้
อันนี้รดน้ำคนแก่
รดน้ำคนแก่
ใช่
<laughs> รดน้ำตายายนะครับอ่า อันนี้คือสถานที่ของเรานะครับนะ ในการรดน้ำดำหัว
คนแก่
ตายายในเทศกาลอะไร
ไปสงกรานต์
สงกรานต์นะครับ สงกรานต์ปีนี้เป็นไง
ก็ไม่มีสนุกเลย
ไม่สนุกเลย <laughs> เพราะอะไรไม่สนุก
เพราะว่าไม่ได้ไปข้างนอกเพราะว่าโรคโควิด
โรคโควิดกลับมาระบาดระลอกที่
อืม
รอบที่เท่าไหร่แล้ว
รอบที่สองและสาม
รอบที่สอง สาม สามแล้ว <laughs> อย่างนี้ต้องโทรไปจัดการหน่อยแล้วนะแบบเนี้ย
ใช่
<laughs> เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวจะโทรไปหา หาใคร
หายโควิดรอบหนึ่ง
หาโควิด เดี๋ยวโทรไปหาโควิดหน่อย เดี๋ยวเคลียร์กันหน่อยนะว่า มาอีกทำไมกลับมาอีกทำไมนะครับ ปิดเทอมหรือยัง
ปิดแล้วจ้ะ
ปิดแล้วจ้าครับ ช่วงนี้ก็ อยู่บ้านนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเพราะว่ากลัวโรคนะจ๊ะ นะก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ เป็นไงเป็นไง ทำไมเปียกอ่ะ ก็เสร็จสิ้นลงไปนะครับกับพิธ
วันี ที่ที่วันรดน้ำดำ
รดน้ำดำหัวนะครับอ่าคุณตาคุณยายนะครับ เป็นวิธีเล็กๆที่จัด ในบ้านเนาะ แล้วทำไมเปียกอ่ะ
ก็ต้องเขาสา
อ่ะก็ถือว่าเล่นอยู่ในบ้านนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ก็เชื่อแหละว่าทุกคนเครียดนะคุณยายก็เครียดไหม เครียดเนาะ ก็ขอให้สู้ๆนะครับ ผ่านไปให้ได้นะ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันเนาะคุณยายเนาะ
ใช่
อ่าคุณยายอวยพรหน่อยเนาะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะในวันสงกรานต์อย่าเครียดอย่าอะไรนะจ๊ะ
นะเอาภาษาเขมรหน่อยภาษาเขมรหน่อย
ขมายอ้อยกนเจ้ากรุกรุกเนี่ยขมายอ้อยเกิดโอยเนอขมายอ้อยกึดโอยเด้อ
ยาวๆยาวๆยาวๆ
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเจริญรุ่งเรืองต่อไปสู้ด้วยกันไปเด้
อ่า อ่าอันนี้แปลนะฉบับแปล
อ จ้ะ
อ่าโอเคไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย